ผมจะมาอัปเดตกราฟของ Bitcoin นะครับ ตอนนี้บ่ายสองสี่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมก็ Bitcoin ก็ test ขึ้นมาที่ สามหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์แล้วนะครับ ก็ในระหว่างทางอาจจะมีขึ้นมีย่อบ้างธรรมดานะครับ แต่ว่า time frame week time frame day นะครับ ก็ยังคงขึ้นต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวจะดูด้วยกันนะครับ จะดูด้วยกันของ time frame day นะครับ ก็แนวต้าน day นะครับ จะอยู่โซนนี้เลยนะครับ day เนี่ยไม่ใช่แนวต้านนะครับ อาจจะเป็นแนวต้านของอ่า เอ็ม สามสิบ หรือว่า เอช หนึ่ง นะครับ ที่ขึ้นมาถึงตรงนี้อาจจะย่อบ้าง สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย นะครับ แต่ถ้าดู time frame day แล้วหมายความว่าทั้งวันทั้งคืนมันจะขึ้นจนต้องร้องขอชีวิตนะครับ นี่คือมุมมองส่วนตัวเท่านั้นนะครับผม ก็ถ้าผ่านตรงนี้ได้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับโซนของอ่านี่คือโซนนี้นะครับ โซนของราคาโซนนี้นะครับ ก็แล้วแต่ว่ามันจะไปไหนก็แล้วแต่นะครับ นี่คือ trend line ที่ผมตีไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าเขาทะลุโซนนี้ได้ก็น่าจะไปต่อ แต่ระหว่างทางมีย่อบ้าง เพราะว่า time frame สั้นๆเนี่ยมันสูงมากแล้ว เดี๋ยวเรามาดู time frame week ด้วยกันนะครับ ว่าจะเป็น pattern แบบไหนนะครับ เอาเนี่ยเป็นแบบนี้ได้หรือเปล่านะครับ ตูดโยงนี้ ตูดอยู่นี้ ตูดอยู่ตรงนี้ จะขึ้นแบบนี้ได้หรือเปล่า ดังนั้นแล้วถ้าขึ้นแบบนี้เราก็มาดึงขึ้นไปนะครับผม หกหมื่นสามพัน ดอลลาร์นะครับ week นี้ที่จะมีโอกาสไปได้คิดแบบง่ายๆโง่ๆนะครับผมแบบนี้นะครับ แล้วต่อไปเมื่อสูงมาก ตัวนี้เส้นโตสูงมากมันก็วนลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่มันวนลงมาแค่โซน สี่หมื่นแปดพัน ดอลลาร์นะครับ แล้วก็จะไปต่อนะครับ นี่คือถ้าสมมติง่ายตามที่ผมพูดนะครับ แต่ระหว่างทางเนี่ยมันยากมากๆเลยนะครับ ที่จะทนกำไรและทนขาดทุนนะครับ โอเคส่วนมากจะทนขาดทุนได้นะครับ แต่ทนกำไรไม่ค่อยได้ นี่คือ pattern แบบนี้นะครับ คิดว่าน่าจะสร้างฐานอยู่แถวๆโซนนี้เลยนะครับ เนี่ยทำไส้อยู่นะครับ ล่างสุด สามหมื่นแปดพันแปดร้อย นะครับ ก็อยู่ในกรอบแคบๆนะครับ ผมไม่ได้สูงอะไรมากมายเลยนะครับผม อ่า โซนของ เอ็ม ห้า นะครับ เอ็ม ห้า แล้วต่อไปผมจะมาดู เอ็ม สิบห้า เอ็ม สิบห้า ขึ้นต่อนะครับ ใจเย็นนะครับผมเรียบร้อยครับทำ new high ใหม่แน่นอนนะครับผมณวันนี้นะครับขึ้นแน่นอนนะครับ ส่วนของ เอ็ม สามสิบ นะครับ ก็มีการกดตัวลงมา แต่กดตัวลงยังไงก็น่าจะไม่ต่ำกว่าโซนนี้นะครับผม สามหมื่นแปดพันแปดร้อย แล้วก็โซนข้างล่างโซนนี้นะครับ ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับที่อ่าย่อตัวลงมาได้นะครับ ถ้าเกิดกรณีหลุดนะครับผม โอเคนะครับ ผมจะพยายามทำเส้นสีให้ทุกคนได้ดูนะครับ โซนนี้ สามหมื่นแปดพันหกร้อย นะครับ ก็จะเป็นโซนของแนวรับนะครับ แล้วก็โซนนี้ สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย นะครับ แต่ละร้อยจุดร้อยดอลต่อหนึ่ง btc มาดู time frame เอส หนึ่ง นะครับ ก็ไต่ขึ้นนะครับ ผมมีแรงซื้อนะครับผม แล้วก็ เอส สี่ เช่นกันนะครับ ถามว่า เอส สี่ วันนี้มีโอกาสไปถึงไหนครับเนี่ย โซนนี้ สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย แล้วก็ สี่หมื่น สี่หมื่นห้าร้อย นะครับ อ่า ดูโซนนี้ ดู time frame ใหญ่นิดนึงนะครับ มันจะได้มองชัดนะครับผมนะ ก็รอบนี้นะครับ ผมคิดว่าจะเป็นลักษณะของแบบนี้ได้หรือไม่ อ่า โซนนี้หนึ่งนะครับ โอเค ผมจะยกตรงนี้มานะครับ กรอบนี้นะครับ ก็นั่นเลยนะครับ ถามว่าขึ้นไหมนั้นผมไม่รู้นะครับ แต่ถามว่าลงไหมผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ในใจผมรู้ว่ามันจะไปลักษณะแบบไหนนะครับ ดังนั้นแล้วก็ทุกคนต้องฝึกดูกราฟด้วยนะครับผมแล้วก็ไม่ใช่ว่าติดดอยแล้วถึงไปเอาพื้นฐานมาเกี่ยวข้องนะครับ ไม่ใช่นะครับ คุณต้องดูพื้นฐานดูดูกราฟด้วย เราจะได้รู้ว่าเราอยู่ส่วนไหนของโลกใบนี้นะครับ มันมาไกลหรือเปล่านะครับ ถ้าดูแท่งเทียนแบบนี้คือสวยงามมากๆเลยนะครับ ก็ตบขึ้นมาแล้วนะครับ แท่งต่อไปก็คืนกินกาขึ้นก็ตบขึ้นไปแบบนี้นะครับ ผมนี่คือกราฟของ Bitcoin นะครับ โอเคครับ ก็อัปเดตกันสั้นๆเลย ขอบคุณทุกคนนะครับ สมาชิกในกลุ่มเราก็ ดูรายตัวให้นะครับ ก็ร้องขอได้เลยนะครับ บอกได้เลยผมไม่สามารถที่จะตอบสนองของหลายคนได้นะครับ ว่าจะดูตัวไหนบ้าง ยังไงก็ช่วยบอกมาเลยนะครับผมจัดไปนะครับผมวิเคราะห์เจาะลึกหรือดูในมุมมองส่วนตัวนะครับผม เอ็กซ์ อาร์ พี ก็น่าสนใจแล้วนะครับ เริ่มน่าสนใจแล้วนะครับ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสวย ผมไม่ผมไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะให้รู้ว่าคำสั่ง buy หรือเปล่านะครับ แต่ยอดนี้ก็คือรับของหลายวันก่อนนะครับ ก็ยอดนี้ถ้าเกิดทะลุตรงนี้ได้ก็น่าจะบินแล้วนะครับผมนะ ยี่สิบเอ็ด บาทเนี่ยไป หกสิบ บาทก็ สอง สอง สี่ หก สอง สี่ หก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับตัว เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ ก็ฝากไว้คิดนะผมการลงทุนความเสี่ยงก็ ก็มันเสี่ยงนะครับไม่รู้จะพูดยังไง แต่ยังไงก็อย่าไปอวยกับมือใหม่มากนักว่าคุณจะต้องไม่ขาดทุนนะครับ เพราะว่ามือมือเก่าเล่นมาเป็น สิบยี่สิบ ปีเขายังขาดทุนได้ แต่เขาต้องอยู่ให้รอดนะครับผมฝากให้คิดนะครับบิตคอยน์ก็อยู่ตอนนี้เลยนะครับผม สามหมื่นเก้าพัน หวังว่าวันนี้จะบินไปแถวๆโซน สี่หมื่นสามร้อย นะครับเอาจุดคลาสสิกเอาแบบยากๆหน่อยนะครับ เอาแบบยากๆหน่อยนะครับ ประมาณสัก เอาแบบที่เป็นไปไม่ได้ดีกว่านะครับ สี่หมื่นแปดร้อย หรือ สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อย นะครับผม ไปราคาไหนก็ได้ครับ เมื่อเก็บของเสร็จแล้วนะครับ ผมไม่ต้องไปคาดหวังมันนะครับ เพราะว่าเรารอบนี้ก็ถือยาวมากๆเลยนะครับเพื่อนๆนะ ถือถือยาวแบบสุดติ่งกระดิ่งแมวเลยนะครับผมนะ ถ้าสับไดเส้นวีค มันไม่ตัดลงเนี่ยก็ไม่สูง overbought นะระดับ ระดับ ระดับ แปดสิบ เนี่ยตอนตอนนี้คือเส้นทุกอย่างมันอยู่แบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วถ้ามันอยู่กรอบบนแบบนี้ ถ้าเกิดมันขึ้นไปแบบนี้อยู่แบบนี้ week มันเนี่ยผมจะเทขายหมดเลยนะครับ ให้ถึงวันนั้นก่อนนะครับฝากกดติดตามไว้นะครับ เมื่อเวลาขายตรงไหนเราจะได้ กระซิบกันบอกเข้าบอกบอกข้างหูเบาๆครับผมโอเคครับ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ก็ผมไม่ได้อัปเดตอะไรแต่ตัวอื่นๆนะครับ ก็เดี๋ยวในกลุ่มนะครับทักทายได้นะครับผมโอเคครับ สวัสดีครับ